สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคลิปสั้นแต่มันดี วันนี้มาถึง อี พี ห้าสิบแปด กันแล้วนะครับ ใน อี พี ห้าสิบแปด ครับ เราจะมาคุยกันในเรื่องของ Snowball Effect นะครับ แล้วก็แถมด้วยเรื่องของ Leverage ด้วยนะครับ เพราะว่าการที่เราจะเข้าใจว่า Snowball Effect นั้นมันเกิดจากอะไรนะครับ ก็ต้องมาอธิบายเรื่องของ Leverage กันก่อนนะครับ ดังนั้นก่อนจะไปตรงส่วนของ Snowball นะครับ เรามาคุยกันในเรื่องของ Leverage ว่ามันคืออะไรนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ คนที่เข้ามาในตลาดหุ้นใหม่ๆจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ไอ้คำว่า leverage หรือคำว่าอัตราทดเนี่ยนะครับ ที่เขาพูดพูดกันเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เพื่ออธิบายเข้าใจครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ ในเคสนี้ครับ สมมุติว่า ผมเนี่ยต้องการจะเก็งกำไรราคาทองนะครับ โดยผมมองว่า ทองมันน่าจะขึ้นนะครับ แล้วณขณะนั้นสมมุติว่าราคาทองราคาบาทละ สองหมื่นแปดพัน นะครับ เอาผมคิดเป็นเส้นแล้วกันจะได้อธิบายง่ายๆนะครับ คำว่าบาทไม่ได้ไม่ทับกัน สมมุติว่าเส้นหนึ่งอ่ะทองเส้นหนึ่ง สองหมื่นแปดพัน นะครับ ผมก็ซื้อทองสิบเส้นเลยนะครับ ซื้อทองไว้สิบเส้น เส้นละ สองหมื่นแปดพัน นะครับ ก็จะต้องใช้เงิน สองแสนแปดพัน ถูกไหมครับ สองแสนแปดพัน ทีนี้ถ้าสมมุติว่าราคาทองมันขึ้นจริงๆเป็น สามหมื่น บาท จาก สองหมื่นแปดพัน ขึ้นเป็น สามหมื่น ผมก็จะได้กำไรเส้นละ สองพัน ถูกไหมนะครับ หลังนั้นผมก็เอาไปขาย สมมติไม่รวมค่ากำเนิดค่าอะไรเงี้ย สมมติผมเอาไปขายนะครับ ถ้าผมเอาไปขายนะครับ ราคา สามหมื่น ต่อเส้น ก็ได้กำไร สองพัน ต่อเส้นเนาะ จาก สองหมื่นแปดพัน กลายเป็น สามหมื่น ก็กำไร สองพัน ต่อเส้น ซื้อไว้ สิบ เส้น หรือ สิบ บาท ก็คือนะครับ ได้กำไร สองหมื่น บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งผมต้องลงทุน สองแสนแปดหมื่น บาท เพื่อให้ได้กำไร สองหมื่น บาทนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคิดเป็นกำไรนะครับ ครั้งนี้ก็จะกำไรประมาณนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ อันนี้คือการลงทุนด้วยเงินเต็มๆนะครับ ก็คือต้องใช้เงิน สองแสน กว่าบาทเพื่อจะเอากำไร สองหมื่น แต่ทีนี้สมมุติว่าผมเนี่ยมีความรู้นะครับ แต่ว่าผมอาจจะมีเงินทุนน้อยหน่อยนะครับ ผมอยากมองว่าทองมันน่าจะขึ้นนี่แหละ แต่ว่าเงินทุนแบบโหให้ซื้อ สองแสนแปดพัน ก็ไม่ไหว หรือถ้าเกิดซื้อน้อยๆนะครับ ซื้อแค่บาทเดียวนะครับ สมมุติว่าซื้อแค่บาทเดียวแล้วมันขึ้นไปเงี้ย มันก็อาจจะได้กำไรไม่เท่า ไม่เท่าที่ควรอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะไปซื้อสิ่งที่เรียกว่า Gold Future นะครับ ซึ่งตัว Future เนี่ยนะครับ มันเป็นสัญญาที่มี leverage อยู่นะครับ เพื่ออธิบายให้เข้าใจง่ายๆ คือผมเนี่ยนะครับ เวลาไปซื้อ Gold Future นะครับผมจะไม่ต้องวางเงินเต็มๆครับ ก็คือผมจะใช้สิ่งที่เรียกว่าการวางเงินหลักประกัน นะครับ โดยที่สมมุติผมไปซื้อ Gold Future ของทองที่มีน้ำหนัก สิบ บาท นะครับ แล้วเขากำหนดว่าจะต้องวางหลักประกันไว้ หมื่นสี่พัน แปลว่าถ้าสมมติผมไปซื้อ Gold Future ที่ราคา สองหมื่นแปดพัน นะครับ โดยเป็น Gold Future ของทอง สิบ บาทนะนะครับ ผมเอาเงินไปวางประกันไว้ หมื่นสี่พัน ผมได้สัญญาเปรียบประหนึ่งว่าผมได้ซื้อทองมา สิบ บาท แต่ใช้เงินแค่ หมื่นสี่พัน วางไว้นึกภาพออกไหมครับ หลังจากนั้นครับ สมมุติว่าราคาทองมันขึ้นไปเป็น สามหมื่น จริงๆนะครับ ผมก็ได้กำไรจาก สองหมื่นแปดพัน เป็น สามหมื่น ก็คือได้กำไร สองพัน ต่อ หนึ่ง บาทของทองใช่ไหมครับ และทีนี้ผมซื้อไว้ สิบ บาท ก็แปลว่ากำไร สองหมื่น เท่ากันเลยครับ โดยที่ลงเงินแค่ หมื่นสี่พัน นะครับ ดังนั้นลงเงิน หมื่นสี่พัน กำไร สองหมื่น ถ้าไปคิดกำไรเนี่ย มันคิดเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็คือพูดง่ายๆว่ากำไรแบบเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเกินเท่าตัวของเงินที่ลงนะครับ ทั้งๆที่ใช้เงินแค่ หมื่นสี่พัน ถูกไหมนะครับ ซึ่งไอการทำแบบนี้ครับ ก็คือการอาศัย leverage ที่อยู่ใน Gold Future นะครับ สังเกตไหมครับว่าผมเทรดสินค้าเดียวกันนะครับกำไร สอง บาท โทษครับ สองพัน บาทต่อหนึ่งบาทของทองนะครับ เหมือนกันเด๊ะเลย แต่ว่ากำไรจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ที่คนต้องลงเงินเต็มๆนะครับ กลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเอา หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์หารเจ็ดเนี่ยมันจะได้ ยี่สิบ ก็แปลง่ายๆก็คือไอตัว Gold Future อันเนี้ยถ้าวางหลักประกันเท่านี้แปลว่ามีอัตราทด ยี่สิบ เท่า ก็คือลงเงินลงเงินแค่ หมื่นสี่พัน อ่ะ แต่ว่าเปรียบเหมือนกับคนที่ลงเงิน สองแสนแปดหมื่น เลยคือ ยี่สิบ เท่าเลย นึกออกไหมนะครับ ซึ่งอันนี้แหละครับคือประโยชน์ของ leverage คือคุณสามารถใช้เงินน้อยๆ เพื่อจะหากำไรได้มากนะครับ แต่ว่าเหรียญมันมีสองด้านครับ มีดมันก็มีประโยชน์ด้วยมีโทษด้วยถูกไหม leverage มันก็มีโทษครับ ก็คือนี่คือในมุมของการกำไรถูกไหม แต่เวลาขาดทุนครับ สมมุติว่าเราซื้อไว้ สองหมื่นแปดพัน นะครับ แต่แทนที่มันจะขึ้นนะครับ เป็น สามหมื่น ไม่ ราคามันลง นะครับ ราคามันลง สมมุติว่าราคามันลงนะครับ ไป สองหมื่นหกพัน สองหมื่นหกพัน นึกภาพลง สองพัน เหมือนกัน ถ้าราคาลงมา สองพัน เนี่ยนะครับ ซื้อไว้ สิบ บาทนะครับ ถ้าเราซื้อเต็มวงเงินเนี่ย ก็คือคุณก็จะขาดทุน สองหมื่น บาท สองหมื่น บาทนั้นขาดทุนจากเงินลงทุน สองแสนแปดหมื่น นะครับ ก็แปลว่าคุณก็ขาดทุน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ นะครับ แต่คนที่ลงเงินแค่เป็นหลักประกันคือคนที่ซื้อ Gold Future ครับ ถ้าราคาทองมันลง สองพัน นะครับ มันขาดทุน สองหมื่น แต่คุณวางเงินไว้แค่ หมื่นสี่พัน ถูกไหม ซึ่งถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคุณมันสมมุติว่าเขายอมให้คุณทำแบบนี้ได้จริงๆ คือราคามันลงมา แล้วคุณขาดทุน สองหมื่น แต่คุณวางเงินไว้ หมื่นสี่พัน ก็แปลว่าเงินคุณที่วางไว้ตอนแรกหมดเกลี้ยงเลยครับ แถมคุณต้องจ่ายหนี้เขาอีก นึกภาพออกไหมนะครับ ดังนั้นความโหดร้ายของ leverage ก็คือมันทำให้คุณเสียหายได้หนักมากเช่นกัน ดังนั้นผมเตือนไว้ก่อน ใครที่จะเล่นสินค้าอะไรก็ตามที่มี leverage ทั้ง ดี ดับเบิลยู นะครับ ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ที่เป็นตัว future นะครับ หรือว่าตัว block trade นะครับ อะไรพวกนี้คุณจะต้องมีความรู้และมีวินัยนะครับ ถ้าคุณยังไม่แม่นอย่าเพิ่งใช้ leverage นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับ Snowball Effect คืออะไรครับ คืออย่างนี้ครับ ในความเป็นจริงครับ เวลาราคาทองมันลง สมมติว่าซื้อ Gold Future ไว้แล้วราคาทองมันลง เวลาคุณขาดทุนนะครับ สมมติคุณซื้อไว้ที่ สองหมื่นแปดพัน ใช่ไหม แล้วราคามันลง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  เงินที่คุณขาดทุนนะครับ พอมาลงถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เงินที่คุณวางประกันไว้ไอ้ หมื่นสี่พัน เนี่ยมันจะหมดนะครับ โดยปกติเขาจะมีเกณฑ์กำหนดไว้ครับว่า เฮ้ย ก่อนที่เงินคุณจะหมด สมมติคุณลงไว้ หมื่นสี่พัน แล้วคุณขาดทุน ขาดทุน ขาดทุนจนเหลือแค่เนี้ย พอถึงจุดจุดหนึ่งครับ เขาจะบังคับให้คุณขาย คือปิดสถานะ ปิดสถานะก็คือขายเลยแต่เขาบังคับให้คุณขายเลย เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องแบบติดหนี้เขาอะพูดง่ายๆคือเขาไม่อยากไปทวงหนี้คนทั่วโลกนึกออกไหมดังนั้นเขาก็จะใช้วิธีการบังคับขายหรือเรียกว่าการ force sell นั่นเองนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นกับสัญญาที่เป็นพวก future พวกนี้ทั่วโลกนะครับทีนี้การ force sell อ่ะมันก็ทำให้เกิดแรงขายเพิ่มทั้งทั้งที่คนคนนั้นไม่ได้อยากขาย อย่างเช่นสมมตินาย A ถือสัญญา Gold Future ไว้แล้วราคามันลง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 จริงๆไม่ได้อยากขายกะแบบทนดอยกะทนถือหน่อย แต่ว่าสัญญาเงินที่วางไว้มันไม่พอนะครับถ้าระดับวงเงินมาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ จริงๆ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือโบรกเกอร์เนี่ยเขาจะบอกให้คุณเติมเงินเข้าไปก่อน ก็คือถ้าเกิดคุณเติมเงินเข้าไปนะครับ แล้ววงเงินที่คุณมีอยู่เนี่ยนะครับมันเหนือกว่าระดับที่เขาจะบังคับขายเนี่ยเขาก็จะให้คุณถือได้ แต่ถ้าเกิดสมมติเขาบอกให้คุณเติมเงินแต่คุณไม่มีตังค์แล้วตอนนั้นนะมันลงเร็วมากแรงมากเขาก็จะบังคับขายเลยนึกออกไหมครับบังคับขายเลยไอ้นาย A คนนี้ครับก็จะเหมือนกับโดนบังคับขายทั้งที่ตัวเองไม่ได้อยากขาย มันก็จะเกิดแรงขายที่มากกว่าปกตินั่นเองนะครับซึ่งไอ้แรงขายตรงนี้แหละครับก่อให้เกิด snowball effect นะครับซึ่งคำว่า snowball effect คืออะไรอ่ะมาดูกันต่อครับคำว่า snowball effect คืออย่างนี้ครับ สมมุติว่าเพื่ออธิบายนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนึกเป็นเหมือนเราดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งตอนเด็กๆนะครับถ้าดูการ์ตูนตอนเด็กๆนะครับ สมมุติว่ามีการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะครับเป็นการ์ตูนตลกๆแล้วมีภูเขาอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะมีตัวละครตัวหนึ่งจะเป็นตัวเอกหรือตัวร้ายก็แล้วแต่นะครับ สมมุติว่า กลิ้งล้มลงไปนะครับ บนภูเขาที่มีหิมะอยู่นะครับ มันก็จะอยู่ในหิมะแบบนี้กลมๆ แล้วพอมันไหลลงมาเนี่ยครับ มันก็จะไหลและหิมะมันก็จะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะไหลลงมาด้วยความเร็วที่มากกว่าปกติ คือลงมายิ่งลงมาเรื่อยๆ มันยิ่งลงเร็วและแรงกว่าปกตินะครับ ไอการที่มันเป็นอย่างนี้ครับ เราเรียกว่า snowball effect นะครับ ตลาดหุ้นก็เหมือนกันครับ เวลามันลงแรงๆนะครับ บางทีมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งตัวตัวเอ่อ ทีเฟกนะครับ ตัวหุ้นนะครับที่มันมีพวกสัญญา block trade ต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวคริปโตที่มันเพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ก็คือตัวบิตคอยน์มันก็โดนลงมาเร็วๆ แล้วก็แรงๆแบบนี้นะครับ มันเกิดจาก snowball effect นั่นเองนะครับ ทีนี้ <coughs> ทำไมมันถึงเกิด snowball effect นะครับ เพื่ออธิบายให้เข้าใจง่ายๆครับ สมมุติว่า มีคนที่หนึ่งถึง หนึ่งพัน นะครับ สมมติชื่อแล้วกัน ชื่อชื่อหนึ่งถึง หนึ่งพัน คนที่ชื่อหนึ่งถึง หนึ่งพัน ก็คือคนที่ชื่อหนึ่งคนที่ชื่อสองคนที่ชื่อสามจนถึง หนึ่งพัน เนี่ยวางเงินหลักประกันไว้นะครับ น้อยหน่อยนะครับ สมมุติว่า เขาวางไว้ หมื่นห้า นะครับ วางเงินหลักประกันไว้หมื่นห้า ผมพูดสมมุติตัวเลขขึ้นมานะครับ แล้วคนที่นะครับ หนึ่งพันหนึ่ง นะครับ ถึง สามพัน นะครับ วางเงินหลักประกันไว้นะครับ สองหมื่นห้า นะครับ แล้วคนที่ สามพัน นะครับ ถึง แปดพัน นะครับ วางเงินหลักประกันไว้ สามหมื่น นะครับ เป็นแบบนี้ ซึ่งคนที่วางหลักประกันยิ่งเยอะการโดน force sell ก็จะยิ่งช้า คือพูดง่ายๆว่าราคาลงมาได้เยอะกว่าที่เขาจะโดน force sell ใช่ไหมนะครับ ทีนี้หลักการมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ คือสมมุติว่าราคาหุ้นหรืออะไรก็ตามนะครับ อย่างล่าสุดที่เป็นบิตคอยน์เนี่ย สมมุติว่ามันหลุดแนวรับสำคัญลงมา หลุดตึ้งลงมา ตอนนี้มันหลุดตึ้งลงมาเนี่ยครับ มันจะมีแรงขายที่เป็นแรงขายปกติของ trader ทั่วไป หรือจะเป็นของใครก็ตาม มีแรงขายขึ้นมาถึง step step หนึ่งครับ ทีนี้แรงขายตรงนี้เป็นแรงขายของคนที่อยากขายจริงๆนะครับ ก็เป็นแรงขายทั่วไป แต่พอแรงขายตรงนี้มันลงมาถึงจุดจุดหนึ่ง มาถึงราคาที่คนกลุ่มแรกอะนะครับ โดนบังคับให้ขายคือโดน force sell นะครับ ไอ้คนกลุ่มนี้ถ้าเขาไม่เติมเงินนะครับ ก็จะโดนปิดสถานะก็คือโดนบังคับให้ขาย มันก็จะมีแรงขายกระทุ้งมาอีกครับ จากแรงขายเท่านี้มันก็จะกลายเป็นแรงขายที่ใหญ่ขึ้น ก็คือจะมีไอ้คนกลุ่มนี้เข้ามาขายเพิ่มขึ้นด้วย แรงขายนั้นมันก็จะทำให้ราคาลงไปอีกครับ แล้วพอราคามันลงไปอีกจากคนกลุ่มแรกใช่ไหม มันก็จะลงมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ไอ้คนอีกกลุ่มหนึ่งอะนะครับ มันก็จะโดนบังคับขายไปด้วย ซึ่งความเป็นจริงเวลาเขาวางเงินอาจจะไม่เท่ากันนะ อาจจะแบบไล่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 กันลงมา แต่ผมอธิบายให้เข้าใจเป็นกลุ่มๆแล้วกันนะครับ ไอ้คนอีกกลุ่มนึงนะครับ มันก็จะโดนบังคับขายเช่นกัน และไอ้คนกลุ่มนี้พอโดนบังคับขาย มันก็จะเกิดแรงขายที่ใหญ่กว่าเดิม นึกออกไหมครับ ใหญ่แล้วก็แรงกว่าเดิมลงไปนะครับ จนกระทั่งไอ้อีกกลุ่มหนึ่งก็จะโดนบังคับขายไปเรื่อยๆ get ยังครับ มันก็จะโดนบังคับขายไปเรื่อยทำให้การลงของสินค้าที่มี leverage อ่ะ มันสามารถลงได้เร็วและแรง เพราะมันโดนบังคับขายกันเป็นทอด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  คนที่ขายมันเลยใหญ่ไง มันก็เลยลงและเร็วและแรงได้นะครับ เนี่ยครับสิ่งที่เขาเรียกว่า Snowball Effect นะครับ ซึ่งมันเคยเกิดกับตลาดหุ้นไทยนะ เซ็ตเมื่อเร็วๆเนี้ยหรือในอดีตที่มันเคยผ่านมานะครับ ลองไปเปิดกราฟแล้วที่มันลงเร็วๆแล้วมันดึงกลับแรงๆอ่ะ ก็คือเกิดจาก Snowball Effect นี่แหละส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว T ตัว T-Fed ก็เคยเกิดแต่ว่าน้อยนะครับ แต่ว่าที่เพิ่งเกิดเร็วๆนี้ก็คือตัว Bitcoin นะครับ ก็เกิดลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งการที่เรารู้จักนะครับกลไกการเกิด Snowball Effect เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงกับพวกเราบ้างนะครับหนึ่งเลยก็คือนะครับสินค้าอะไรก็ตามที่มันมี leverage สูงๆนะครับความผันผวนสูงๆอย่างเช่นคริปโตทั้งหลายแหล่ตัว Bitcoin ตัว Ethereum ตัวอะไรเงี้ยนะครับเวลามันหลุดแนวรับสำคัญ คุณควรจะระวังไว้ก่อนเลยว่ามีมันมีโอกาสจะเกิด Snowball Effect คุณควรจะ cut loss ถ้าใครเล่นขาขึ้นอย่างเดียว คุณควรจะ cut loss นะครับ cut ไปก่อนครับขายไปก่อนครับแล้วเวลามันลงมาเร็วๆแรงๆถ้าเกิดคุณมีความรู้เทคนิคคุณสามารถหาแนวรับที่มีนัยยะได้ คุณจะทยอยรับตามแนวรับก็ได้ หรือจะรอให้ทรงกราฟมันสวยก่อนแล้วค่อยรับก็ได้นะครับก็คือไปรอรับข้างล่างเลยนะครับเพราะมันจะลงมีโอกาสลงได้แรงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้ในการเล่นผลิตภัณฑ์ทำกำไรขาลงขาลงนะครับเช่นพวก future ทั้งหลายแหล่เวลามันหลุดแบบนี้ครับคุณ short ลงไปอะนะครับมันมีโอกาสจะได้กำไรที่มันเร็วแล้วก็เยอะด้วยนะครับเพราะมันสามารถลงได้จาก Snowball Effect เนี่ยมันทำให้ลงเร็วและแรงอย่างที่บอกครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้กลไกพวกนี้เราก็จะสามารถป้องกันความเสียหายหรือแม้กระทั่งทำกำไรกับมันได้นะครับก็ หวังว่าคลิปสั้นนะครับ อี พี ห้าสิบแปด นี้จะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรืออยากให้ทำคลิปสั้นเรื่องอะไรก็บอกกันได้นะครับ ส่วนอาทิตย์หน้าผมจะมีอะไรมาฝากนะครับ ก็คอยติดตามดูนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ